รู้ไหมว่าแบรนด์ที่เราคุ้นเคยอย่าง Samsung ที่ผลิตทั้งมือถือ ทีวี เครื่องใช้ไฟฟ้าสารพัดอย่างเนี่ย ตอนแรกเขาไม่ได้เริ่มจากสิ่งพวกนี้เลยนะ งั้นวันนี้เรามาเปิดโลกกับจุดกำเนิดที่น่าทึ่งของ Samsung กันดีกว่า Samsung ก่อตั้งขึ้นในปี 1938 ที่ประเทศเกาหลีใต้ โดยชายหนุ่มวัย 28 ปี ชื่ออี บยอง-ช็อล ชื่อ Samsung ในภาษาเกาหลี แปลว่า ดาวสามดวง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่และเป็นนิรันดร์ แต่รู้ไหมว่าธุรกิจแรกเริ่มของ Samsung ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่เป็นร้านค้าเล็กๆ ที่ขายเส้นก๋วยเตี๋ยวและของแห้ง จากร้านค้าเล็กๆ ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง กลายมาเป็นบริษัทระดับโลกได้อย่างไร เคล็ดลับสำคัญของ Samsung คือวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และการปรับตัวอยู่เสมอ จากธุรกิจส่งออกของชำ พวกเขาก็ขยายไปสู่ธุรกิจสิ่งทอ ผลิตกระดาษ ไปจนถึงธุรกิจประกันชีวิต และเมื่อโลกเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม Samsung ก็ไม่พลาดที่จะกระโดดเข้าสู่ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ในปี 1969 และนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Samsung กลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่เราเห็นในทุกวันนี้ ลองนึกภาพตามนะ สมมุติคุณเริ่มธุรกิจเล็กๆ ขายของกินที่ตลาด แต่คุณไม่ได้หยุดแค่ตรงนั้น คุณมองไปเห็นโอกาสใหม่ๆ เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการขยายไปขายเสื้อผ้า หรือแม้แต่การลงทุนในอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต นั่นแหละคือจิตวิญญาณแบบ Samsung เลย ประโยชน์ของการเข้าใจจุดกำเนิดของ Samsung ก็คือเราจะได้เห็นว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่มาจากการมองการไกล การกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ การเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ของแบรนด์อย่าง Samsung สอนให้เรารู้ว่าการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลก และการไม่หยุดพัฒนาตัวเอง คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่คุณเห็นโลโก้ Samsung ลองนึกถึงเรื่องราวของร้านขายเส้นก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ ที่กล้าฝันใหญ่ จนกลายเป็นแบรนด์ระดับโลกดูสิ